ช่วงหนึ่งยามมื้อเช้า
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับผมก็ กำลังจะไปธุระนะครับ วันนี้กะว่าจะไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วนะครับ วันนี้ <laughs> เพราะว่ามีธุระนะครับ ก็เลยขี่รถมาดันมาเจอเซียนเกมพอดีครับเซียนเกมพอดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้พายทั้งตะกร้าพายทั้งพะเนียดนะครับ ทั้งนกดินแล้วก็นกพะเนียด
ครับ
นะครับ ผมโอ้ มากับใครครับเซียนเกม
เซียนเมียดครับกำลังตามมา
เซียนเม็ดโอ้เซียนเม็ดนี่ออกทุกวันเลยเนาะ
ออกทุกวันวันละสองกะ
โอ้วันละสองกะ เออ
กะเช้ากะเย็นเลยครับ
กะเช้ากะเย็นเลยโอ้ครับ
อ่า
พอดีผมว่าจะเดินทางนะครับ ไปถ่ายคลิปนะครับ อีกช่องช่องหนึ่งนะครับ ก็
โอ้
ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับ ช่วงนี้กำลัง อ่าอยากจะทำคลิปอ่าหลายๆช่องนะครับ ก็เกี่ยวกับช่องยาบ้านเราเรียกว่ายาหากไม้นะครับยารากไม้นั่นเองนะครับ
ยารากไม้ ยาสามราก
อ่าก็ พยายามจะหาสิ่งดีๆครับมาให้นะครับ คนอีสานนี่จะรู้ดี
ครับ
นะครับ ผม อ๋อนู่นครับเซียนเม็ด
เซียนเมียดกำลังตามมา
โอ้ อ่ามาเจอกันโดยบังเอิญนะครับเนี่ยผมว่าอยู่มองมาเห็นพะเนียด เออเห็นพะเนียดแวบๆนะครับ ผมก็เลยจอดนะครับ เอ้ยแอบซุ่มแอบซุ่ม อ่า
ต้องซุ่มตัวบ่ซุ่มบ่ได้
ครับ อ่าเซียนเม็ดสวัสดีครับเซียนเม็ดสวัสดีครับมานไหมนี่มานไหม
สวัสดีครับ มันครับ
ฮะ
มันครับ
มานยังไง
เยี่ยวนั่นแหล้ว
เอ้าเหี่ยวเข้า
บ่เรียนไรเหยียมไต
<laughs> วิ่งอีกแล้ว
อาจารย์ไม่ใช่ครับ
กำลังจะไปถ่าย ยารากไม้
อย่าอย่างน้อยอย่าหักไม่ผมจะกำลังเสือโคร่งเลย
อ่ากินแล้ว อ่ากินแล้วแข็งแรงไม่มี
มากระทืบ
โตไม่คัน
มากระทืบโล่ง
ครับผมโอ้วันนี้เป็นไงไปที่เดิมใช่ไหมนี่
ครับโอ้ออกมาวังค่ำๆมันครับเกม
อืม
ตอนตอนเช้าก็เงียบอยู่นู่นครับ
ครับ
อยู่ไอ้หลังโรงเรียนมาครับที่อาจารย์ได้ไหม
อ
ผมว่าสิไปเอาบักซองคุกแหมมาเปลี่ยนบักริ้วเห็นนี่
ืม อ่า <laughs> เงียบหมดเลยใช่ไหมนกช่วงนี้
เงียบอู้เงียบบักคัก
เงียบเงียบ แล้วเวลาไปก็ไปเป็นคู่ครับ ไปทีละสองตัวเลย เป็นคู่
โอ้
ถ้าตัวเมียออกตัวผู้ตาม ตัวเมียออกตัวผู้ตาม
อ๋อหมายถึงว่าบินบินก็คือตัวหนึ่งบินออกก็บินตามทันทีเลย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
คือไม่ได้สู้กับนกเราอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ไม่สู้ไม่
อืม
เถียงอะไรเลยครับ
ครับ
เขาร่วมนกผมประมาณสิบรอบนี่แหละครับ
ครับ
พอแต่เขาปุ๊บแล้วนกผมคู่เทกับบินออกโอ้ยแมวเอ้ย
<laughs> ทำไมคนไม่ขึ้นไปเหยียบพะเนียดเอง <laughs>
โอ้ผมละศูนย์
ครับผมโอ้วันนี้ว่าจะไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วนะครับวันนี้ก็ ว่าจะไปทำช่องอีกช่องหนึ่งนี่แหละนะครับช่องยารากไม้กับ
ตี
ครับ
มันเป็นช่องค
อ่า
เนี่ยนะครับ
<laughs> ทำกับเซียนสิทธิ์ตอนนี้นะเซียนสิทธิ์ไปไหมไปทดลอง
รอ
บอครับ
ยารากไม้ไหม
มี
ฮะ
มันก็มีหลายอย่างครับรากไม้
บอครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ มีทั้งแก้ไอ้ ตามที่แฟนผมกินนี่ ผิดแม่ลูกอ่อนก็คือกินของแถลง
ของแสลงเนาะโอ
ใช่ครับแล้วก็ยาเลือดของตาที่อยู่บ้านหนองกรุงตรงข้ามโรงบีบข้าวปุ้น
้ครับครับครับ
ขนมจีนตาสมบูรณ์ครับ
ครับ
ตรงนั้นยาเลือดอย่างดีเลย
อื
ผมเนี่ยขับรถชนเพื่อนตอนผมเรียนอยู่มสาม
ม ครับ
สลบเลยนะครับ ขาหักสองท่อน
อืม
นี่แหละไปได้ยาตาเนี่ยครับ
ยาจากตาคนนี้
ใช่ครับ เป็นยาเลือด
อ่าเดี๋ยวผมก็จะไปทำคลิปอีกนั่นแหละ
ใช่ครับ
โอ้ยอย่าเลียดไปกูบ่กินเด้อกูย่าน
มันมันเป็นยาไล่ไล่ไล่เลือดตกข้าง
<laughs> เออ
ครับเลือดเสีย
ไม่ใช่กินแล้วขึ้นต้นไม้นี่สุดยอดว่างั้น
โอ้ยผมสุดยอดเลยแล้วต้นเงี้ยปานใดคันว่าผมมักอ่ะ
<laughs> เออ เอาตัวไหนมาวันนี้ตัวไหนมานี่
มื้อนี้เอานกตัวมาแล้วครับ
โอ้
มันอดบ่ได้ไหม
ก็ยังได้วิ่งเหมือนเดิม
โอ้ยเอาจะได้มากเลยเนี่ย
<laughs>
โอ้บินมาเงี้ยตัวใหญ่
โอ้
เดี๋ยวผมจะปืนแจ๊บไปนำมันตอนของบินมากับผมใส่เลยกับอีกานี่
ครับ โอโอเคครับผมถือว่าดวงดีมากนะมันผ่านเนาะนี่เห็นแบบตอนแรกก็ไม่ได้สังเกตอะไรหรอกตอนแรกนึกว่าคนมานาเฉยนะพอมองไปเอ้า
ๆครับ
มันเห็นผ้าแพรนี่มันมีใบไม้มีมันต้องใช่แน่ล่ะทีนี้ พอหันกลับมาโอ้เสียนเกมนะครับผมเอ้าก็ไว้ประมาณนี้นะครับก็จะเดินทางไปต่อนะนัดเซียนสิทธิ์ไว้ นะครับก็จะไปกินยากันวันนี้
โอ้เสียนสินยาคึก
<laughs> เห็นอย่างนั้นเซียนสิทธิ์ไปกินทุกวันนะครับเนี่ยเออ
ผมนึกว่า
เห็นไหมปีนต้นไม้นั่นน่ะ
สมโพมันคือ แต่ละมือกูว่ามันนี่ละบักลามอนกิว
<laughs> เอาแล้วครับผมก็ประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเช่นเคยนะครับสำหรับท่านมาก็อย่าลืมครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่รับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับเซียนเม็ดเซียนเม็ดไปก่อนครับผมแล้วก็เซียนเกมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ